สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาในหัวข้อที่ว่า อัปเดตความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้ หรือค่ำคืนนี้นะคะ เขามีความคิดความรู้สึกต่อคุณอย่างไร นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่คุณชอบ มีกองไพ่มาเลือกสี่กองเช่นเคย กองแรกนางฟ้าสีม่วง กองที่สองนางฟ้าสีส้มโอรสกองที่สามนางฟ้าสีฟ้ากองที่สี่นางฟ้าสีชมพูนะ ส่งผ่านพลังงานของคุณนะคะ กด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ กองที่หนึ่งเรามาดูกันนะ อัปเดตความรู้สึกความนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันว่าสถานการณ์ความรักของคุณและเขามันเป็นอย่างไรเอ่ย Children นะคะ เป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่อาจจะคุ้นเคยกันในสมัยเด็กสมัยเรียนนะคะ แล้วณตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าคุณกับเขาน่าจะไปเติบโตอยู่ที่ไหน หรือว่าเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีครอบครัวมาแล้วนะ พลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้อาจจะเป็นช่วงอายุนะ สามสิบ อัพอัพถึง สี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นพลังงานของสาวโสดหนุ่มโสดที่เหมือนต้องการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่นะคะ โดยพลังงานของคุณหรือว่าของเขามีในเรื่องของการที่ยังไม่เปิดใจนะคะ อาจจะมีปัญหาชีวิตรักผิดพลาดผิดหวังมานะคะ แล้วกำลังมองหาความรักความสัมพันธ์ใหม่นะคะ แต่ยังไม่มั่นใจว่าคุณหรือว่าเขาจะเป็นความรักครั้งใหม่ของกันได้หรือไม่นะคะ มันเป็นพลังงานของความที่แบบยังดูดูกันอยู่อะนะคะ เนี่ย pay attention to the red flag เนี่ย เป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าแอบส่องแอบมองหรือว่าแอบดูกันนะคะ บางคนท่านก็เป็นเพื่อนกันในโซเชียลออนไลน์นะคะ มาดูซิว่าพลังงานของเขาคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้นะคะ เป็นอย่างไร ขอตรวจสอบพลังงานของชายหนุ่มหญิงสาวนะคะ ที่คุณนึกถึงฝันถึง หรือว่าความสัมพันธ์ที่อาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้าง ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้เวลานี้ที่เขามีต่อคุณนะคะ เรามาอัปเดตกัน เจ็ดดาบนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นใจเลยอะนะคะ The Temperance เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความรู้สึกที่บางทีก็อยากจะคุย บางทีก็ไม่อยากจะคุย หรือว่าบางทีอยากจะคุยก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรดี เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่อยากจะ take action ใดๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่ารักและก็ชอบอยู่ในใจนะคะ แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะแสดงออกนี่ แต่ว่าถ้าหากคุณกับเขาเคยพูดเคยคุย เคยสานสัมพันธ์กันแล้วมาครั้งหนึ่ง เคยทำความรู้จักกันแล้ว ณ ตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานของเขาที่อยากจะกลับมาสานสัมพันธ์ใหม่นะคะ มาดูพลังงานปัจจุบันซิ Ace of Cups นะมันเป็นพลังงานที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะล่าถอยไปแล้วนะคะหรือว่าหายไปแล้วหรือว่าเหมือนกับมีเหตุการณ์หรือว่าความรู้สึกนึกคิดที่มันเหมือนกับว่าเออยังไม่พร้อมนะตอนนั้นเวลานั้นนะคะแล้วตอนนี้มันเป็นความรู้สึกที่อยากจะกลับมาคุยอีกครั้งหนึ่งนะคะลองใหม่ซิมาเริ่มต้นใหม่ซิอารมณ์นี้เลยนะคะเหมือนเขาอยากจะคุยกับคุณมากๆแต่เขากำลังชั่งน้ำหนักหรือว่ากำลังคิดอยู่นะคะว่าควรจะคุยดีหรือว่าไม่คุยดี หรือว่าความรู้สึกตรงนั้นนะมันเป็นเพียงแค่ ความสงสัยหรือเปล่านะคะในตัวเขาที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยู่เฉยๆแต่คุณเป็นฝ่ายที่ทักข้อความไปหาเขางี้เขาก็ยังมีความสงสัยว่าเอ๊ะความรู้สึกตอนนั้นที่คุณอยากจะคุยกับเขามันคือความรู้สึกที่ตรงกันหรือเปล่ากับตอนนี้คุณยังอยากจะคุยกับเขาอยู่ไหมนะอารมณ์นี้เลยนะคะถ้าหากมีการจะเริ่มต้นสานสัมพันธ์มาดูซิว่าเขาคนนี้ ที่เขาอยากจะคุยอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีความชัดเจนของความรู้สึกอย่างไรนะคะมาดูซิว่าถ้าเขาจะ take action มาคุยกับคุณนี้ จะเป็นความรู้สึกอย่างไรนะคะมันจะมั่นใจได้ไหม ว่ามันคือความรักหรือเปล่านั้น Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะมันเป็นการรอคอยเห็นไหมรอคอยโอกาสการเริ่มต้นใหม่รอคอยเหมือนกับว่า เออช่วงสถานการณ์ที่มันเหมือนกับสับสนน่ะนะคะอาจจะเป็นความรู้สึกความคิดของเขาที่แบบมันตีกันในหัวสมองเขาเองนะคะซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณเลย นะคะมันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่าเออ ควรที่จะเริ่มต้นใหม่ดีไหมอารมณ์นี้นะคะเห็นไหม หกคทาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ถ้าหากเขามีการ take action ใดๆออกมาแล้วสื่อสารติดต่อมาหาคุณแล้วสิ่งที่เขาพยายามที่จะสื่อออกมานะคะให้คุณได้รับรู้ นะคะมันเป็นประมาณที่แบบว่าเฮ้ย ทำไปเหอะคุยไปเหอะดีกว่ามาสับสนดีกว่ามางุนงงอะไรเนี่ยนะคะคือมีความไม่มั่นใจอะนะคะเห็นไหม The Chariot ตรงนี้คือคืออยากรู้ความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยไอ้ที่รู้สึกมาเนี่ยสับสนมาเนี่ยไอ้ที่ไม่มั่นใจเนี่ย มันมันเป็นความรู้สึกรักหรือว่าอะไรยังไงนะคะเห็นไหม เพียงแค่เขาได้แสดงออกมาคุยกับคุณส่งข้อความหาคุณเนี่ยนะคือมันเหมือนกับมันสงสัยความรู้สึกของตัวเองว่าเออทำไมคิดถึงคุณจังเลยอารมณ์นี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าไม่มั่นใจ นะตัวเองว่าเอ้ยมันคือการตกหลุมรักคุณหรือเปล่าทำไมนานมาแล้วนะคะเวลาผ่านนานมาแล้วทำไมยังคิดถึงคุณอยู่อารมณ์นี้ก็ได้ นะคะมันเป็นความรู้สึกที่ไม่มั่นใจจริงๆนะคะเขาจึงมีการจะ take action หาคุณนะกองนี้ มาดูซิว่า สถานการณ์อนาคตนะคะไพ่อยากบอกอะไร คนคนนี้ที่อยากจะคุยกับคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่สานสัมพันธ์กับคุณ เพราะว่าไม่มั่นใจเลยนะว่าทำไมนะคะ วันเวลามันผ่านไปตั้งนานแล้วยังลืมคุณไม่ได้อีกนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุยเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นบ้างก็ได้นะ แต่ มันไม่ถูกใจอะนะคะ มันลืมคุณไม่ได้เลย เห็นไหม Page of Swords เนี่ย คือแบบ มันอยู่ในช่วงของการที่ชั่งน้ำหนัก ในด้านของความรู้สึกของเขาไม่มั่นใจจริงๆ อาจจะคนคนนี้ อาจจะรับรู้ถึงพลังงานอะไรบางอย่าง เซนส์หรือว่าคนคนนี้อาจจะมีเซนส์นะที่สื่อสัมผัสถึงคุณ ซึ่งตัวคุณก็มีเหมือนกันว่านะคะ คุณก็ยังสงสัยเลยว่า เออทำไมฉันถึงลืมคนนี้ไม่ได้อะทั้งๆที่เราไม่ได้คุยกันเลย เราคุยกันมานานแล้วนะ แต่ทำไมมันยังมีความรู้สึกที่แบบเหมือนยังรักอยู่อะนะคะ มันมีความที่แบบว่ายังอยากจะไปต่อ The Magician เนี่ย คุณและเขามีเซนส์สื่อสัมผัสถึงกัน หรือว่าในช่วงเวลาที่เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขาเช่นกันเห็นไหม แต่ก็ไม่ยอมทำไหล ต่างคนก็ต่างเหมือนกับว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะ คือมันเป็นในเรื่องของ การที่ตัวคุณตัวเขาอะมีเซนส์ นะจิตวิญญาณที่มันสื่อถึงกัน ความรู้สึกที่มันต้องการกัน นะคะ คือกรณีอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบว่า เอ่อการนั่งสมาธิการฝึกจิต การส่ง จิตสัมผัสอะไรบางอย่าง สื่อถึงความต้องการของเราเองนะคะกองนี้คือแบบเซนส์แรงมากๆ ทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ มันมีความรักความผูกพันซึ่งกันและกันอยู่ The Devil ออกมา แสดงว่า คุณและเขาอาจจะอยู่ในห้วงของการที่แบบมีกรรมเกี่ยวกับความรักร่วมกันมีความสัมพันธ์ร่วมกัน นะคะเขาเรียกว่าคู่ twin flame หรือว่าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าต้องไปต่อนะนะต้องไปให้สุดนะอารมณ์นี้นะคะ อืม ก็อยู่ที่ว่าเขาหรือว่าคุณนี่แหละนะคะจะมีการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรือว่ามีการติดต่อมาหากัน มาดูลัคนาราศีคุณและเขานะคะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงกันอยู่เนาะ Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำนะคะ Capricorn ราศีมังกรชาวธาตุดิน เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ แล้วก็ Sun คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะชาวธาตุไฟวันที่เกิดคุณและเขา ก็เป็นวันที่ห้า แปด สิบ สิบสาม สิบเจ็ด แล้วก็สิบเก้านะคะ กด subscribe ไลค์แชร์ว่าคุณรู้สึกแบบนั้นไหมนะคะ ก็รอสัญญาณที่เขาจะส่งข้อความหรือว่าติดต่อมาคุณนะคะกองที่หนึ่งสวัสดีค่ะกองที่สองกับก็ไปได้ว่านะคะ อัปเดตความรู้สึกความนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้หรือว่าค่ำคืนนี้เป็นอย่างไร เรามาดูนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คุณและเขานะคะ ที่ผ่านมามันเป็นความรู้สึกยังไงเอ่ย ความรู้สึกที่ผูกพันกัน It is safe for to love ยังอยากจะไปต่อ หรือว่าความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า เพิ่งรู้จักกันนะ แต่มันมีความที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะคะ มันมีความหลงไหล มันมีความที่แบบอยากจะศึกษานะคะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เขามองว่าคุณอะใสๆน่ารักอะนะคะ ในเวลาที่แบบว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีการ take action ก่อนนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย เธอน่ารักอะ ฉันสนใจเธอมากๆนะคะ อาจจะเป็นการที่แบบว่าเขาอาจจะสนใจชีวิตของคุณ หรือว่าเขามีความรู้สึกว่าความรักระหว่างคุณเขามันคือมันปลอดภัยอะ ปลอดภัยที่จะรัก ปลอดภัยที่จะไปต่อ ปลอดภัยที่จะศึกษาดูใจกันนะคะ มาดูซิว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขามันเป็นอย่างไรกันแน่ อัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ อาจจะเป็นอดีตก็ได้หรือว่าปัจจุบันก็ได้นะคะ พลังงานเขาคนนี้ The High Priestess นะ พลังงานคนมีเซนส์ พลังงานของคนมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นำทางนะ เกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ ถ้าหากกองนี้นะคะ คุณและเขามีเซนส์หรือว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีเซนส์ มันเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเนี่ยมั่นใจเลยว่า เฮ้ย คนคนนี้แหละ ที่จะเป็น เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำให้คุณเชื่อนะคะ ในเซนส์บางอย่าง เหมือนกับว่าคุณอะมีเซนส์แล้วก็สัมผัสได้ว่าคนคนนี้คือเนื้อคู่ของคุณ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่คนคนนี้หรือว่าตัวคุณนะคะ พยายามที่จะปฏิเสธหัวใจของตัวเอง พยายามที่จะเฉยก่อนนะ ไม่มั่นใจเลยอะในด้านของความรู้สึก เห็นไหม คล้ายๆกองที่หนึ่ง แต่รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางนะ ไม่ว่าคุณหรือว่าเขาจะไปคุยกับใคร หรือว่าไม่ว่าคุณหรือว่าเขาจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขามันจะจูนมาหากันนะคะ มันจะสื่อผ่านถึงกันด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพานะคะ ไม่ว่าคุณหรือว่าเขาจะไปทะเลที่ไหนไปโฟกัสอะไรนะคะ ไม่ว่าคุณจะพยายามที่จะเหมือนฝึกจิตว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่เนื้อคู่ แต่สุดท้ายแล้วคุณกับเขานะคะ คือต้องการกันและกันอะนะคะ คือมันเหมือนกับว่ายังไงยังไง คุณกับเขาก็ต้องกลับมาคุยกันอยู่ดีว่ากลับมาสานสัมพันธ์กันอยู่ดี มันเป็นความรู้สึกนะคะ มันเหมือนกับว่าเฮ้ย ไม่ว่าจะไปทำอะไรที่ไหนจะไปโฟกัสอะไร ยังไงซะเธอสองคนต้องมาเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มันเป็นประมาณนี้เลยนะคะ มาดูซิว่าความรู้สึกของเขาหรือว่าคุณกันแน่ที่เหมือนกับว่ามีเซนส์แรงมากๆนะคะ ว่าเขาคือคนที่ใช่ มาดูซิ กองนี้ พลังงานเขาหรือว่าคุณ The Empress เขาหรือว่าคุณเนี่ย มีพลังงานของความที่แบบเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่มีความ เป็นคุณพ่อคุณแม่นะ มีคุณสมบัติที่เป็นภรรยาที่ดีสามีที่ดีนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต มีความรัก มีความเมตตาต่อบุคคลอื่นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ จิตใจที่มั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบเออตัวคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแต่รู้สึกว่าความจริงใจ หรือว่าความ เอื้ออาทรในด้านของความรักความรู้สึกนะคะ คุณยังมีต่อเขาอยู่นะคะ คุณยังมั่นคงต่อเขาอยู่ ถ้าแบบเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับเคยเป็นภรรยาเป็นสามีกันแล้ว หรือว่าเคยเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย คือแบบรักเดียวใจเดียวนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังมั่นคงต่อกันอยู่นะคะ แล้วก็ยังมองถึงอนาคตข้างหน้าที่แบบเหมือนสักวันหนึ่งคุณกับเขาต้องกลับมาอยู่ด้วยกันสักวันหนึ่งนะคะ ถ้าหากคุณกับเขานะ ทำเป้าหมายชีวิตของตัวเองให้สำเร็จแล้ว สักวันหนึ่งจะได้กลับมารักกันแน่ๆนะคะ มันเหมือนกับว่าตัวคุณยังรอเขาอยู่ หรือว่าตัวเขายังคิดว่าคุณคือหนึ่งในใจเขาเสมออารมณ์นี้เลยนะคะ มาดูซิว่าเหตุใดความรักระหว่างคุณเขาถึง อาจจะมีในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนกับว่าอยู่ไกลกันก็ได้ ถ้าหากไม่ใช่กรณีที่แบบเป็นภรรยาเป็นสามีกัน แต่ว่าเป็นคนที่รักกัน เป็นคนที่เคยสานสัมพันธ์กันแล้วนะคะ มีเหตุปัจจัยต้องห่างกันไปเนี่ยนะคะ มาดูความสัมพันธ์คุณและเขาซิยังรักและก็มั่นคงรอปาฏิหาริย์นะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าตัวคุณกับตัวเขา นะคะ ไม่ยอมที่จะเปิดใจหรือว่ามีในเรื่องของ ภาระหน้าที่จะต้องทำนะคะ มันเหมือนยังไม่สำเร็จเลย ตัวเขาอาจจะเหมือนกับว่ามีงานที่จะต้องทำให้มันสำเร็จ มีสิ่งที่ต้องโฟกัสให้มันสำเร็จ แต่มันก็ไม่สำเร็จสักทีนะคะ หรือว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ แต่ยังไม่สำเร็จ แต่จะมีปาฏิหาริย์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดลจิตดลใจให้เขาคนนี้ มีการ ติดต่อมาหาคุณนะ เพราะว่าเขาทนไม่ไหวแล้วนะ คนคนนี้คือแบบ โอ้โหนะคะ คิดถึงคุณทนไม่ไหวแล้ว คือแบบรอไม่ไหวแล้ว รอให้เรียนจบไม่ไหวแล้ว รอให้มีอาชีพ หรือว่ารอให้ในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงาน หรือว่าสิ่งที่เขาจะต้องรับผิดชอบไม่ไหวแล้ว ไม่ว่าเขาจะติดธุระอะไร นะคะ คนคนนี้ ยังนะคะยังคิดแต่เรื่องของคุณอะคิดถึงแต่เรื่องของคุณอะนะคะคือเหมือนกับว่าจะต้อง เอาภาระนะที่มันเหมือนกับยังไม่เสร็จเนี่ยกองไว้ข้างๆก่อนนะคะแล้วค่อยแล้วค่อยทำนะคะติดต่อมาหาคุณอารมณ์นี้เลยนะไม่มีอะไรมาห้ามความรู้สึกเขาได้นะคือมันไม่ไหวแล้วนะมันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า สิ่งอะไรที่มันโดนจิตโดนใจให้เขาเหมือนกับว่าเฮ้ยต้องรีบมาหาคุณต้องสานสัมพันธ์มาหาคุณอารมณ์นี้อะคิดถึงมากๆนะคะคือทนไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วนะคะมีเหตุปัจจัยหลายอย่างเลยนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของความที่แบบว่าตัวเขาเนี่ยคือแบบ เออยังไงมันก็ไม่เสร็จได้ยังไงก็เคลียร์ปัญหาไม่ได้อารมณ์นี้นะคะคือเอาไว้ก่อนแล้วกันคุย แล้วก็สานสัมพันธ์กับคนนี้ก่อนแล้วกันนะคะทับทามให้ก่อนแล้วกันอารมณ์นี้นะกลัวคนอื่นมาแย่งก็ได้นะคะมาดูซิว่าทำไมเขาเกิดความรู้สึกที่แบบมันเหมือนคล้ายๆความหึงหวงอะเนาะ นะคะมาดูซิว่าเหตุใดเขาจึงมีความรู้สึกที่แบบกลัวจะสูญเสียคุณไปกลัวที่แบบความสัมพันธ์ <laughs> The Devil นะ in Reverse ทำไมเขาถึงมีความรู้สึกว่ากลัวจะสูญเสียคุณไปนะคะกองนี้เหมือนหึงอะ หึงมากๆนะคะขนาดที่แบบคุณเป็น The Empress นะคะคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่แบบว่า เฮ้ยนะถ้าใครเห็นเนี่ยรักคุณแน่ๆชอบคุณแน่ๆนะคะแล้วคุณก็ทำตัวหลั่นล้านะคะใสๆซื่อๆอย่างเงี้ยนะเก่งมีความรู้มีความสามารถนะใครก็อยากได้ไงเขาก็เฝ้ามองคุณมาตลอดนะว่าเอ้ยนะผู้หญิงผู้ชายแบบนี้แหละนะคะทุกคนก็ต้องการมีความเสียใจนะมีความรู้สึกที่แบบวิตกกังวลนะคะ The Moon เนี่ย คือแบบไม่มั่นใจเลยกับการที่แบบว่าไม่ว่าคุณนะคะจะอยู่ในพื้นที่ของคุณในรูปแบบของการที่แบบฉันโสดนะแต่เขาก็ไม่มั่นใจเลยว่าตัวคุณเนี่ยจะครองโสดหรือว่า หักห้ามใจของตัวเองได้นานแค่ไหนนะคะโดยที่แบบว่าเขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยถ้าแบบเหงามากๆจริงๆนะคนเรานะคะก็อาจจะเปิดใจให้ชายหนุ่มหญิงสาวเข้ามาจีบก็ได้นะแล้วก็เผลอเนื้อเผลอตัวนะคะเผลอใจไปรักไปชอบคนอื่นเนี่ยตัวเขาก็มีความที่แบบเออกลัวแห้ว นะคะมีความหึงหวงนะเนี่ยมันเป็นแม้ไพ่สี่เหรียญจะไม่ออกมาแต่มันเป็นไพ่ของความรู้สึกที่แบบหึงหวงคุณมากๆนะคะกองนี้นะคะอยากจะบอกว่าโอ้โหหึงมากนะเพราะว่าคุณเป็น The Empress ไงนะคะอืม หึงมากก็ให้แม่มาขอนะคะกองนี้บอกมาดูซิว่าลัคนาราศีของคุณและเขา มูลราศีมีนราศีกรกฎนะคะชาวธาตุน้ำ ราศีพิจิกด้วยไฟชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ Water เจอน้ำมีนกรกฎพิจิกนะถึงว่าสีแอร์ธาตุลมมิถุนตุกุมนะคะแล้วก็ซัสซิติเรสราศีธนูชาวธาตุไฟวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ เก้า สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้านะคะกด subscribe ไลค์แชร์นะจ๊ะ หึงหวงแต่รู้สึกว่ายังไม่แสดงออกอะไรนะคะ สวัสดีค่ะกองที่สาม อัปเดตความรู้สึกความนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะเป็นอย่างไรขอมาดู ในเรื่องของความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะอาจจะเป็นอดีต เหตุการณ์อดีตนะคะ ฮันนีมูน โอ้โห อยากเจอหน้าเธอนะคะ อยากพาเธอไปเที่ยวทะเล มันเป็นความรู้สึกที่แบบ เขามองว่าคุณน่ารักนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร นะคะ เขามองว่าคุณน่ารักสดใสไปหมดเลย อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขนะคะ คนคนนี้อาจจะเคยมีครอบครัวหรือว่าเคยแต่งงาน แต่เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเนี่ย เขา ปลดปล่อยความรู้สึกที่แบบความทุกข์อะในอดีตของเขาเลยนะ มันเหมือนกับว่าทำให้คุณเนี่ยนะคะ คุณทำให้เขาลืมอดีต ลืมความทุกข์ในอดีต ลืมปัญหาครอบครัวในอดีตนะคะ แล้วเขามองว่าคุณมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกับว่าทำให้เขาอยากอยู่ด้วย ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้อารมณ์นี้เลยนะคะ เขามองว่าคุณแบบกับเขาถ้าแบบว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะต้องมีอะไรที่มันเหมือนกับว่าเยียวยาซึ่งกันและกันนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของเขาอัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้ ถ้าแบบว่าใครไปคบไปคุยอยู่กับเอ่อพลังงานของพ่อแม่แม่ไม้ที่แบบเขามีปัญหาชีวิตรักกันเนาะ แล้วเขามาเจอคุณเขารู้สึกว่าคุณเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเขาได้นะคะ มาดูซิ พลังงานของชายหนุ่มหญิงสาว อืม เจ็ดดาบนะคะ ไม่รู้แอบใครมาคุย มันเป็น พลังงานของคนที่แบบ เหมือนยังไม่โสดจริงๆอะนะคะ เจ็ดดาบคือแบบมามาหายหายด้อมด้อมมองมองส่องส่อง นะคะ แอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ แต่มีความรู้สึกว่า เอ้ยนะคะ ถ้าแบบเขาไม่โสด ถ้าแบบเขา เหมือนยังมีพันธะอยู่อะ เขาไม่สามารถจะคุยกับคุณแบบชัดเจนได้นะกองนี้ เหมือนเขาแอบคนรักของเขา หรือว่าแอบแฟนของเขามาคุยกับคุณ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขายังไม่เปิดเผยให้ใครรู้เลยอะนะคะ อืม ขอขยายเจ็ดดาบตรงนี้หน่อยสิ โอ้ นะคะ เห็นไหม มีคนที่เขาคบเขาคุยอยู่หลายคนนะคะ มีคนที่เขาจีบจีบอยู่หลายคนนะคะ ถ้าแบบว่าเขาไม่ใช่คนที่เคยแต่งงานเคยมีครอบครัวนะ แต่เขามีคนคบคนคุยคนจีบหลายคนนะ เออ มีความสัมพันธ์ที่แบบว่า เหมือนยังไม่เลือกใครยังไม่ชัดเจนกับใคร ซึ่งตัวคุณก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาคบเขาคุยอะนะ ก็เลยมองว่า เออ ยังไม่ชัดเจนกับคุณ แล้วก็ยังไม่เปิดตัวคุณด้วย นะคะ ก็จีบคุณอะ เก็บคุณไว้ในสต็อกนะคะ แต่มีความรู้สึกชอบชอบคุณมากนะคะ กองนี้เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน หรือว่าไม่พร้อมที่จะเปิดตัวว่าใครคือตัวจริงนะคะ กองนี้มาดูซิว่า อัปเดตความรู้สึกของคุณนะคะ ของเขาที่มีต่อคุณ คือเขารู้สึกกับคุณมากกว่าคนอื่นหรือเปล่านะคะ จะชัดเจนกับคุณมากกว่าคนอื่นหรือเปล่า มาดูซิ The Sun มากๆนะคะ คุณนะทำให้เขามีความรู้สึกว่าอยากจะมีอนาคตร่วมกันกับคุณ อยากจะแต่งงาน อยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณ นะคะ อยากจะไปต่อ เนี่ย ตั้งแต่ The Sun นะคะ มาจนถึงหกคทานะคะ เหมือนอยากจะทำอะไรที่มันถูกต้องแล้วก็ชัดเจนในความรักตรงนี้ คือไม่อยากจีบเล่นๆนะคะ ไม่อะไม่อาจจะทำให้คุณเหมือนกับว่า เออผิดหวังนะคะ อารมณ์นี้เลยอะ แต่ส่วนการที่แบบว่าเขาไปจีบไปคุยคนอื่นเนี่ย คือเขารู้สึกดีไง นะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยคือแบบเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าจะเลือกแหละ นะคะแต่ยังไม่เลือก แต่ยังไม่ประกาศบอก หรือว่ายังไม่บอกให้คุณรู้นะคะ เหมือนเลือกคุณแล้วแหละ แต่เพียงแค่เก็บคุณไว้ในใจก่อนนะคะ ยังไม่บอกให้คุณรู้อารมณ์นี้กองนี้นะคะ คือเหมือนกับว่าเขาเลือกคุณแล้วแต่เขาไม่บอกคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากจะใช้ชีวิตคู่ในบั้นปลาย หรือว่าอยากจะแต่งงานนั่นเอง แต่เขาก็ยังทำตัวที่แบบว่า friendly เจ้าชู้ คุยกับคนโน้นทีคุยกับคนนี้ทีนะกองนี้ให้สบายใจได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือในเรื่องของการพัฒนาความสวยความหล่อความเก่งความฉลาดนะคะ อย่าให้ด้อยกว่าคนอื่นนะคะ คุณก็ยังอยู่ในใจของเขานั่นแหละนะกองนี้แม้ว่าเขาจะไม่บอกคุณก็ตามแต่ แม้ว่าเขาจะเจ้าชู้กับคนอื่นก็ตามแต่นะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ เรามาดูลัคนาราศีคุณและข่าวสี เจมินายราศีมิถุนชาวธาตุลมนะคะโทรัสราศีพฤษภธาตุดิน ไฟธาตุไฟเมษสิงห์นู แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม อคอเรียสราศีกุมชาวธาตุลมนะคะ แล้วก็แคนเซอร์ราศีกรกฎชาวธาตุน้ำวันที่เกิดคุณนะคะเป็นวันที่สอง หนึ่ง สาม สี่ สิบเอ็ด แล้วก็ยี่สิบสามนะคะ กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานด้วยนะจ๊ะ กองที่สี่ สวัสดีค่ะนางฟ้าสีชมพูกับข้อไปได้ที่ว่านะคะ อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณณตอนนี้เวลานี้ พลังงานความรู้สึกความคิดที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร บางคนท่านคือแบบว่าอาจจะมีความที่สงสัยไม่มั่นใจว่า เออ คุณกับเขาคบคุยกันมานานแล้ว หรือว่ามีความรู้สึกนะคะที่มันเหมือนเหมือนกันอยู่เนี่ยนะเราไม่มั่นใจเลย มาดูซิว่าอดีตความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร หรือว่าเหตุการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไร Pay attention เห็นไหมด้อมๆมองๆส่องๆกันอยู่ ยังไม่มั่นใจ ยังไม่เปิดใจ ยังไม่กล้าเชื่อใจ ไม่ยังกล้า ไม่กล้าไว้ใจ เพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่เปิดเผยความรู้สึกบางอย่างนะคะ หรือว่าเขากับคุณเคยคบเคยคุยกันแล้วนะคะ แล้วก็เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่จะต้องไปเคลียร์ความสัมพันธ์เก่านะคะ ยังไม่โสดสนิท ยังไม่หย่ายังไม่เลิกก็ได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงินการงานที่ยังไม่พร้อมนะคะ ทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆมากมายยังไม่เคลียร์กับคนเก่าเนาะ บางคนท่านก็คบคุยอยู่กับคนที่กำลังจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือว่าบอกกับคุณว่าเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายแต่ยังไม่โสดยังไม่เคลียร์นะคะ มาดูซิว่า ถามถึงเขาคนนี้ อัปเดตความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรมาดูซิ The Justice นะคะ ตัวเขาเนี่ยยังมีความรู้สึกที่แบบ เขา เขาบอกว่ารักคุณ เขาบอกว่าชอบคุณนะคะ หรือว่าการแสดงออกของเขาที่บอกว่าเหมือนรักเหมือนชอบคุณอยู่นะคะ แต่มันเป็นการที่แบบเหมือนเขากับคุณ อาจจะยังไม่บอกกัน หรือว่าคุณอาจจะไม่รู้ หรือว่าเขาอาจจะหายไป เขาเคย เหมือนกับว่าทำทีท่าเหมือนรักคุณชอบคุณนะคะ แล้วก็อยู่ดีๆก็มานิ่งมาเฉย นะคะ หรือว่าอาจจะมีความที่แบบไม่มั่นใจว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่โสดหรือเปล่า นะคะ คือกลัวเป็นมือที่สามก็ได้ หรือว่า ความสัมพันธ์ที่ยังคาราคาซังอยู่ก็ได้นะคะ ยังไม่เคลียร์ยังไม่หย่า นะคะ คือมันเหมือนกับว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องแสดงออกถึงความมั่นคง ความบริสุทธิ์ใจ ความโสดสนิท ความที่แบบไม่มีพันธะใดๆ ถึงจะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมั่นใจก่อน นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งตัวคุณหรือว่าตัวเขาก็ได้ มันจะมีการวนเวียนกลับมาหรือว่ามีการกลับมายืนยันอะไรบางอย่างว่า เขาอะโสดนะ หรือว่าคุณอะโสดนะ หรือว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจให้เขานะ ถ้าเขาโสดจริงๆ ถ้าเขาไม่มีพันธะ ถ้าเขาไม่มีความสัมพันธ์ที่เป็นครอบครัวเก่า อารมณ์เนี้ย อารมณ์ The Wheel of Fortune คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน แต่การเป็นเนื้อคู่ของคุณและเขาคือจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกัน ในการที่แบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโสดจริงๆ ไม่มีพันธะใดๆจริงๆนะคะ การไม่กระตือรือร้นหรือว่าการไม่ทำอะไรเลยระหว่างคุณกับเขาเนี่ย การที่อยู่นิ่งๆ หรือว่าการที่แบบมีความรู้สึกรักนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ คือมันเหมือนกับว่า มันมีความที่แบบกลัว กลัว กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าไม่มั่นใจว่าคนนะ การที่แบบจะ take action เข้าหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะ ฝ่ายหนึ่งจะรักหรือเปล่า หรือว่าฝ่ายหนึ่งก็กลัวว่า เฮ้ย เธอโสดจริงหรือเปล่า อารมณ์นี้ แต่มีการที่แบบ สิ้นสุดการรอคอยด้วยนะคะ ไพ่ The Just ไพ่ The Judgment ออกมา มันเป็นการแบบว่าวนเวียนกลับมาเจอกัน วนเวียนกลับมายืนยันสถานภาพ ความโสดจริงๆ ความเป็นอิสระจริงๆ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แล้วก็เลือกกันและกันนะคะ คืออยู่ในใจของกันและกันนะ แต่ยังมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบยังไม่โสดก็ได้นะคะ ไปเคลียร์คนเก่าก่อนนะคะ รู้สึกว่าจะต้องรอให้เขาเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันชัดเจนก่อน มาดูซิว่าแนวโน้มอนาคต เขาจะเคลียร์ไหม เขาเคลียร์ตัวเขาเองไหมนะ เขาโสดจริงๆไหม ดูสินะคะ Knight of Swords เนี่ย มันเป็นความรู้สึกของเขาที่แบบว่า ทำไมเธอไม่เชื่อฉันล่ะ ว่าฉันจะเลือกเธอนะคะ ฉันอุตส่าห์พูด อุตส่าห์บอก หรือว่าอุตส่าห์ยืนยันหลายสิ่งหลายอย่างแล้วนะ มันเป็นประมาณที่แบบว่า คือแบบ ตัวเขาเนี่ยนะอาจจะมีการที่แบบกลับไปหาครอบครัวเก่าหรือว่า ยังมีความรู้สึกที่เหมือนมี มีความรักต่อคุณอยู่นะคะแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณต้องการก็คือเฮ้ยเธอหย่าจริงเหรอเธอโสดจริงเหรอทำไมเธอเหมือนกับว่าฉันมีความรู้สึกว่าเธอยัง มีพันธะอยู่อะอารมณ์นี้อะนะคะซึ่งความไม่ถูกต้องตรงเนี้ยทำให้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบไม่กล้าที่จะเข้าหาอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะมันเป็นการที่เบรกความรู้สึกของตัวเองไว้ฉันรักเธอมากนะแต่ถ้าหากเธอยังมีครอบครัวอยู่แต่ถ้าหากเธอยังมีในเรื่องของการที่แบบปฏิสัมพันธ์กับคนเก่าครอบครัวเก่าอยู่ฉันไม่กล้าที่จะ กลับไปหาเธอแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เธอยืนยันว่าเธอบริสุทธิ์ เธอโสด เธอไม่มีพันธะกับคนเก่าเธอค่อยมาแล้วกันฉันรอเธออยู่นะอารมณ์นี้อะนะคะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า ยังไงยังไงนะคะเขากับคุณก็เป็นเนื้อคู่กันนะส่วนคนเก่าอาจจะมีความรู้สึกที่แบบ มีในเรื่องของความที่ เคยแต่งงานเคยสร้างครอบครัวมาด้วยกันหรือว่ามีพันธะในเรื่องของลูกหรือว่ามีในเรื่องของการเคลียร์นะครับหนี้สินอะไรบางอย่างร่วมกันแค่นั้นเองนะคะก็รอนิดนึงนะสำหรับกองนี้ที่รอให้เขาเหมือนกับว่าเคลียร์ปัญหา ความสัมพันธ์เก่านะเคลียร์การโสดอะเหมือนเหมือนคล้ายๆกันทุกกองแหละแต่มีความรู้สึกว่า เอ่อในเรื่องของความถูกต้องในเรื่องของหลักจริยธรรมนะคะศีลธรรมต่างๆเนี่ย มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณเขามันเหมือนกับว่าหยุดชะงักไว้ก่อนเบรกไว้ก่อนฉันยังไม่โสดนะคะเธออย่าเพิ่งรีบอารมณ์นี้นะคะรอฉันก่อนนะคะกองนี้ กองนี้รู้สึกว่าอาจจะนานนิดนึงสำหรับการที่จะต้องรอให้เขาเคลียร์ นะเคลียร์ตัวเขาเองอะนะคะสถานภาพครองโสดความเป็นอิสระของเขานะคะ เอออาจจะอยู่ที่ในเรื่องของกฎหมายนะคะความถูกต้องใดๆก็แล้วแต่นะคะมาดูลัคนาราศีคุณและเขา เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ วิโก้ราศีกันชาวธาตุดินนะคะซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ชาวธาตุไฟ ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เลเอ่อ แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟแล้วก็วีนัสราศีพฤษภ ราศีตุลนะคะวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่ห้า หก หนึ่ง สิบสาม สิบหกแล้วก็ยี่สิบนะคะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามสำหรับการคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์ขอบคุณค่ะ